สวัสดีครับ รีวิวไวไว by McYer TOY วันนี้เราจะมาแกะกล่องที่นอนสำหรับผู้ป่วยติดเตียงกันนะครับ ร้านส่งไวมาก แต่ไม่ได้แพ็คมาดีมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า packaging ของสินค้ามันค่อนข้างมิดชิดอยู่แล้ว โอเค ไปดูข้างในกันเลยครับ เปิดมาถึงเราก็เจอคู่มือก่อนเลย อันนี้เป็นเครื่องปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นที่นอนแล้วก็มีสายยางนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่รู้เขาเอาไว้ทำอะไรกันแน่เหมือนกันนะ นี่เขามีฟิวส์มาให้ด้วยนะครับ เผื่อเปลี่ยนนะครับ เกิดฟิวส์ขาดขึ้นมา อันนี้สายยางนะครับ ก็นี่ตัวเครื่องครับผม ตัวเครื่องค่อนข้างเบานะฮะ ข้างล่างมียาง มีตัวมีจุดให้เปลี่ยนฟิวส์แล้วก็มีปลั๊กนะครับ อันนี้เป็นคู่มือครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นที่นอนครับผม เขาใช้ยางที่ค่อนข้างดีและแข็งแรงพอสมควรเลยนะ ถ้าจะให้นึกเทียบก็คงจะ คล้ายๆยางของ สระว่ายน้ำที่เป็นยางครับ แต่ว่า เหนียวแน่นกว่านั้นเยอะเลย โอเค อันนี้เราก็จะไปสูบลมกัน ก่อนอื่นก็ ต้องใส่สายยางก่อนนะครับ ทั้งที่ตัวเครื่องปั๊มเองแล้วก็ที่ ก็เปิดสวิตช์ครับผม ก็สิรวมเวลาในการปั๊มให้ลมมันเต็มทั้งผืนเนี้ย ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จะบอกว่าเครื่องปั๊มเนี่ยเปิดแรงสุดแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างเงียบเลยนะ ไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลย ฉะนั้น ก็ไปไว้ข้างๆคนป่วยก็ไม่มีปัญหาครับไม่รบกวนทำให้เขาหลับได้อยู่แล้ว ส่วน เจ้าตัวที่นอนเนี่ยฮะ ไอ้ป้องๆที่เห็นเนี่ยนะครับ มันจะ เดี๋ยวพอสูบลมเต็ม เข้าไปแล้วเนี่ย ลมมันจะถูกสูบออก แล้วอีกแถวหนึ่งจะถูกสูบเข้าแทน มันก็จะสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง เท่ากับว่ามันเป็นเตียงที่มี movement อยู่ตลอด ทำให้ไม่เกิดแผลกดทับ อันนี้ก็ คือฟังก์ชันหลักๆของเจ้าเตียงตัวนี้นะฮะ และที่สำคัญการมี movement ของมันเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ไปจ้องมันเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันขยับ ถ้าไม่ได้เอามือไปจิ้มไว้ ไม่ได้ดูว่ามันเกิดรอยย่นตรงนั้นนะ เราจะแทบไม่รู้สึกเลยครับว่ามันขยับอยู่ แต่ว่า ซึ่งมันก็เป็นข้อดี เพราะว่า ผู้ป่วยต้องการการพักผ่อนเขาจะได้ไม่ถูกรบกวนนะครับ อันนี้ตอนแรกผมก็เช็คดูเรื่อยๆเลยนะว่าเอ๊ะมันเข้าหรือยัง มันจะเต็มหรือเปล่า แล้วมันจะ เดี๋ยวมันเต็มแล้วมันจะปริแตกหรือเปล่า แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันคือพอมันเต็มปุ๊บมันก็จะถ่ายเทลมเข้าลมออก เพื่อให้เจ้าตัวเตียงเนี่ยมันขยับนะครับ ตัวที่นอนเนี่ยมันขยับ ก็ถือว่าดีเลยครับ แล้วที่ผมตัดสินใจซื้อ ที่นอนอันเนี้ย เพราะว่า ตอนเนี้ยมี เป็นคุณป้านะครับ แต่ว่าอายุ 80 กว่าแล้วนะ ก็เรียกยายก็ได้แหละ แต่ว่าโดยศักดิ์แล้วเขาเป็นป้าของผมนะ เป็นป้าของภรรยาผม ทีเนี้ย แก ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปแล้ว แล้วก็ รักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ดูแลกันเอง ทีนี้พอดูแลกันเองอ่ะ มันก็มี หลายๆอย่างที่ ต้องไม่เหมือนในโรงพยาบาลอ่ะ ก็อย่างเช่นเรื่องการแผลกดทับเนี่ยฮะ ก็เกิดขึ้น ค่อนข้างถี่เลย แล้วก็มีหลายแผลมากขึ้นแล้วด้วย แล้วด้วยความที่แกเป็นเบาหวานเป็นอะไรอย่างนี้ด้วย ก็มีหลายอย่างที่ ต้องหามาเสริมครับ แล้วสิ่งที่ผมทำได้ในตอนนี้ก็คือเนี่ยแหละ เป็นเจ้า ที่นอน สำหรับผู้ป่วยติดเตียง ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วผมคิดว่า ด้วยราคาและด้วยอะไรแล้วก็ เหมาะสมอยู่นะครับ แล้วของเขาก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีด้วย อันนี้แนะนำเลยนะ แล้วเขาส่งไวมากด้วย ก็คือวันเดียวก็ถึงเลย เนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะสลับกันไป แต่ว่ามันต้องดูนานๆครับ มันถึงจะเห็น ถ้าดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ค่อยเห็นอะไร เนี่ยไอ้อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรนะ ใครรู้ก็ <laughs> พิมพ์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ไปถามร้านเขาหรอก ผมไม่รู้จะถามทำไมด้วย มันไม่ได้ใช้อ่ะ โอเค ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้เขาหัวท้ายนะเขาเหลือไว้ทำไมเยอะแยะ อ๋อ มันไว้สอดกับที่นอนไง ให้ที่นอนมันทับไว้ ไอ้ตัวนี้มันจะได้ไม่ดิ้นออกไปเวลาคนไข้เกิดดิ้นนะครับ โอเค ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรีวิวไวๆ by McYer TOY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ